ในส่วนของการดูแลควบคุมราคาสินค้าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ยืนยัน นะครับว่าตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้ใครขึ้นราคาสินค้าทั้งนั้นแหละรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบแปด หมวด ที่เกี่ยวข้องกับ สินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยสิบแปด หมวดยังไม่อนุญาตให้ขึ้นไอ้ที่บอกว่าจะไปขึ้นมาม่าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็บอกยังยังไม่อนุญาตนะครับยังไม่อนุญาตเพราะเป็นสินค้าควบคุมเอาไว้ก่อนอั้นเอาไว้ก่อนคุณจุรินทร์บอกว่าจะอั้นจนถึงที่สุดนะอั้นให้นานที่สุดนะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรนะครับผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนผู้บริโภคเนี่ยอยู่กันไปได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะครับนะฮะตอนนี้ต้องกินน้อยใช้น้อยที่เหลือจุนเจือสังคมนะครับนี่ก็คือเรื่องของราคาสินค้าที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งแน่นอนนะนายกเองก็ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการด้วยนะครับทั้งในส่วนของ โรงงานอุตสาหกรรมทั้งหลายผู้ผลิตสินค้า และบริการเนี่ยถ้าช่วยกันตรึงๆกันเอาไว้ก่อนนะครับมันก็พอจะผ่านพ้นกันไปได้การช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นจากภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียวนะรวมถึงภาคเอกชนด้วยนะครับถึงจะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้กันไปจนกว่าเศรษฐกิจของเราจะฟื้นซึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเปิดประเทศนะครับทั้งทางอากาศทั้งทางด่านรอบๆประเทศของเรานะสิบกว่าแห่งทั่วประเทศเนี่ยเราจะเปิดด่าน ให้คนต่างชาติคนไทยคนต่างชาติสามารถที่จะเดินทางเข้าออกกันได้ก็เรียกว่าเปิดกว้างมากที่สุดแล้วล่ะถึงตอนนี้นะเพื่อให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจมันดีขึ้น